อ่ากราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง คือว่าอ้าวนี่ตายอีกแล้วเอ๊ะทำไมตายจังพักนี้
เอ๊ะวันนี้พระจะรวย
<laughs> นั่นแหละครับ อ๋อที่หลวงพ่อพูดเมื่อคืนก่อนว่า มีคน ตายดำดำ มาแต่ว่าอุทิศผูกคอตายนะแต่รับกุศลผลบุญไม่ได้ จริงๆแล้วไปเจอเขาปรากฏว่าคนนี้เป็นผู้หญิงอายุเจ็ดสิบปีเศษ ไว้ผมมวยแกชื่อว่าอะไรนางข้าอาข้าแซ่เตียบ้านอยู่อำเภอพนัสนิคมหน้าโรงเจเก่าจังหวัดฉะเชิงเทรา ลูกว่า ถ้าหากว่าจะถวายสังฆทานชุดใหญ่อุทิศเจาะจงให้นี่จะมีทางเป็นไปได้ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวก่อนถามนายบัญชีก่อน
อ๋อต้องตรวจสอบก่อนนะ
ตรวจสอบก่อนนะ
ตายเมื่อประมาณอายุยี่สิบปีนะ
เดี๋ยวก่อนถ้าถวายให้ฉันได้นะ
โอ้แต่ที่แน่นอนคือหลวงพ่อได้เหรอ
ได้แน่
แล้วแล้วคนตายล่ะ
คนตายเดี๋ยวก่อนตรงเขาว่ายังไง คนตายที่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับปลา
โอ
ให้ปล่อยปลาด้วยสิ
้ อ๋อ
ถวายสังฆทานแล้วก็ไปปล่อยปลาด้วยที่ส่งกุศลให้อันนี้ได้แน่
อ๋อกี่กี่ตักกี่
เมื่อคืนนี้เขาขอแต่พุทธรูปเมื่อคืนว่า
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับครับ
ขอเอาดินมาปั้นเป็นพุทธรูปหมายความเขาขอราคาถูกที่สุด
อ๋อ
ใครจะบอกบอกพระหล่อในราคาจะแพง
เขาเรียกว่าผีประหยัด
แต่ลุงก็เลยบอกว่ายังไม่มีโอกาสยังให้ไม่ได้
อ๋อ
พวกเราที่ส่วนสนเขาก็รับไม่ได้
ครับครับ
เมื่อกี้ท่านเลยบอกว่าต้องปล่อยปลาด้วยคนนี้เกี่ยวเนื่องกับปลา
โอ้
ซื้อปลาที่เขามาขายปลามันต้องตายนะเขาปล่อยไปถ้าถวายสังฆทานด้วยอย่างนี้อุทิศส่วนกุศลสองอย่างร่วมกันนี้ได้แน่
อ๋อครับครับครับ